วัดดีพี่น้องสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องมามงคลคาร์เซ็นเตอร์โอ้ยรถดีเอาให้กันยังวะ <laughs> วัดดีพี่น้องสู้หมองสู้บอลเด้อแม่เขี่ยวหมากบ้าละกันยังว่าผัวน้อยกะกดแช่ในเด้อผัวน้อยนั่นผู้รับชมอยู่กระไดลูกเต้าเด้าได้อยู่ในออฟฟอกออฟฟิศกะกดให้แม่พร้อมกันยัง <laughs> วัดดีพี่น้องเฮาสู้หมองบอลเด้อค่ะเด้อมามาพี่น้องมามาเบิ่งรถงามมาเบิ่งรถโก้เออผู้ไข่ผู้โก้ผู้งามก็คือแม่ใหญ่สีนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้าสวัสดีครับแม่ใหญ่ครับสวัสดีครับผมเอ้าเป็นยังไงบางหันนี่เห็นสักดาเรียนไปบอกว่ามาเบิ่งแม่ใหญ่ได้อมาแม่ใหญ่มาเบิ่งรถอีกแล้วบ่
อ้าววัดดีจ้าเออ มาเบิ่งรถอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งรถให้ ผัวหน่อยว่าซั่น
ผัว
จังไดจะมาหัวลายเด้อเรียกคิวกันเลยบ่
<laughs> หลายคนกันยังว่าโอ้ย เลี้ยงคิ้วมากกันยังว่า
จันฮอด โอ้ยจังไดจัง
จันหอดสุกแม่บ่เอาจันหอดเสาร์นี่แม่พักเออมามือเดียววันอาทิตย์มาโฮมกันเลย <laughs> เออ
จันฮอดชุดเอามือใด พักไว้ โอ้ย โอ้เป็นตะเมอยนำเด้อ ฝ่าเหลืองกับมือนั่นละดิ
เออคือเริ่มแขกเข่าพี่น้องเอ้ยจ้า
เอ้า บัดนี้ก็เลยสักดาว่ามื้อนี้นั่นแม่มาเบิ่ง Honda มาเบิ่งรถ
จ้า
Honda ก็เลยเอา Honda มาห่มไว้ให้แม่เบิดแม่นเบิดอันนี้บ่แม่นอันนี้แรปเตอร์
โอ้ยแต่ว่ามิแต่ขั้นงามๆเบิ้งแหละล่ะมาบ่ให้แม่บายเบิ้งแน่
เออ อันโอ้อันนี้อันอันนี้ฮอนด้า
โอ้ย คือมาเฮ็ดอวยสวยอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
ห่วยแม่เราคือทักถือขั้นแต่เนาะล้านกว่าบาทพอได้เด้อแม่นี่
เออ บ้าโอ้ย
เออแต่ว่าขายบ่แพงมาได้ดอกเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเบิ่งราคาพิเศษให้แม่เด้อ
บ้า เออ
เอาคันนี้เบิ่งเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งซะก่อนนะครับความงามรถคันนี้เด้อรถปีสองพันสิบเจ็ด
จ้า อ่ะเบิ้งเอาพี่น้องเอ้ย
แม่แม่ถามเนี่ยอันอยู่บ้านมีจักคันก่อนสิเอาไปมื้อนั้นก็
จ๋า
Honda บ่แม่นบ่
อ่ามือน่ะก็ Honda Civic ได้ล่ะอ่าเด้อแม่สีไรเด้อมีรถจักรยาน
เออ จักรยะ อันมันตายอยู่หน้าเต้นเด้อ
อ่ารถซุก
โอ้
รถอันขั้นไตอยู่นะเต้นไม่ขายของห้างนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนี่ยเขาตาพี่น้องเอ้ยวัดดีพี่น้องระวังรถตับมักแอลเด้อล่ะเด้อ
สุกเขาปลาไปเลยมือนี่ เออ โอ้ย
เออ
โอ้ยไม่ใช่เราเป็นห่วงเด้อครับเด้อ
ยับมายับมาเออ
โอ้มันเป็นรถอันไอรอนแมนเท่าได้นั่น
เออ อ่าเบิ้งเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยรถคันนี้มาโก้มางามแท้
เอ้า มาที่นี่เขามาเบิ่งรถนะครับให้ให้ให้แม่ใหญ่เราอยู่ขายซอยซะก่อนเพราะมือนี้สิบ่ให้เราเมื่อดอกสิขายแต่แต่นี่ฮอดสุดพุ่นละนี่
เออ เออ เออ
นะครับมือนี้ก็เลยพาเรามาเบิ่งซะก่อนสำหรับคันแรกนะครับเป็น Honda CR-V ตัวนี้ผมบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผมเป็นตัว
จ้า จ้า
สองจุดสี่ EL อัน ให้ให้เบิ้งในอ้อยให้เบิ้งความงามของรถก่อนนะครับบอกสู่ฟังก่อนรถปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับนี่ครับยางไม่ชี้เสียนเดี๋ยวสิมาเบิ้งยางซะก่อนนี่ดำดีไม่คักอะไรยางนี่ สดสดร้อนๆนะเปลี่ยนยางมาใหม่เลยเหรอนี่
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
นะครับอยู่นี่นี่เขาบอกว่าส่วนที่สัมผัสกับพื้นโลกเฮ็ดให้รถแล่นดีเฮ็ดให้เฮาขี่ม่วนนี่ก็คือยางนี่แหละครับคันยางบ่ไหม่ยางบ่ดีขี่จังไดก็บ่ม่วน
ยางนี่บอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่บอกแนวขี่มวน
นี่ล่ะขี่ม่วนปลอดภัยพร้อมแล้วแม่
โอ้ยแนวอื่นมาขี่
เนี่ยเนี่ยอื่นขี่กันบ่
แม่พ่อพ่อแล้วแนวขี่มวนพี่น้องเอ้ยกันยังวะ
เออโอ้ย มันขี่รถนั่นละม่วนแต่ยาง
เออ
<laughs> ยางบ่ดีมันขี่บ่ม่วน
บ่เออ
เออตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับเป็นรุ่นท็อปอย่างที่บอกนะครับผมเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งรถซะก่อนบัดที่นี่ว่าสิว่า เอาบอกง่ายๆว่าถ้าจะลงมาหอดยังยังห่อนๆอุ่นๆอยู่ในเครื่องนั่น
อืม
ถ้าจะมาหอดมาหันนี่ได้นี่เอาให้เบิ่งตัว ภายในของรถนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรถ Honda CR-V นะครับผมปี สองพั พันสิบเจ็ด นะครับโมเดลนี้นะครับจะมีทั้งเครื่องดีเซลนะครับ หนึ่งจุดหก แล้วก็เครื่องเบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดสี่ นะครับตัวนี้จะเป็น สองจุดสี่ อี แอล นะครับรุ่นต้องบอกว่ารุ่นท็อปสุดเลยนะครับ
โอ้ยปะโก
four wheel พร้อมนะครับเห็นไหมครับจอจอเจ็ดนิ้วตัวนั้นโอ้ยไม่ใหญ่เราไปลองนั่งเบิ้งให้เราเบิ้งทั้ง
โอ้ยมาโกะแถพี่น้องเอ้ย
ปรับไฟฟ้าได้พร้อมแม่น่ะแปดทิศทางอันกลมเบิ้งข้างล่างนั่นเอาสตาร์ทเบิ้งอะเอาเออโอ้
ใส่ละละ โอ้ยมาโกะมางามแท้มองไว้ตามาพอดีพอดีกันยังว่า
ไม่ใหญ่เราก็สมกับรถตัวละเนาะ
เออพูดคนงามรถกะโก้พี่น้องเอ้
โอ
ยกันยัง้ว่าเออ
อันอันกดหัวให้ไม่ใหญ่แล้วเด้อ
นี่ละ
กระตาหมากยังได้มาว่างแนวดิ
<laughs> กดหัวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เนาะ
เออ มากะบ่มีเงินกะบ่มีดอกใส่ค่านี้ค่าเด็กเพิ่นเบิดแล้ว
เนี่ยโอ้ยอย่าเหรียญหลายเลขนั่น
<laughs> เออ เอาบ่
ตัวได้ดีก็บอกน้ำเนี่ย
<laughs> เอาพี่น้องเอาไล่อันให้เพิ่นเบิ่งพี่น้อง
เออ นี่ให้เบิ้งให้เพิ่นเบิ้งความงามแล้วก็ความเดิมอย่างที่บอกครับรถ
เออ
ซี อาร์วี
นี่
นี่ไปได้ก็แม่
ขันความงามมาเบิ่งทางพี่
โอ้
เออ
งามนี่ให้มาเบิ้งแม่ใหญ่เอองามนี่ให้มาเบิ้งแม่ใหญ่สีเด้อครับเด้ออันความงามของรถของเดิมของรถให้มาเบิ่งคันนี้กันซะโอ้ยจะไปแยกกันให้หยังดอกเนาะ
เออ เออ อะไรของขลังพี่น้องเอ่ยกันยังว่าเออ
เออ โอ้เนาะเอาเอาให้เบิ้งให้เบิ้งรถให้เบิ้งรถซะก่อนกันซะให้แม่ใหญ่นั่งอยู่หั่นละนั่งซะก่อนว่าสำบายบ่เด้อสิพาเพิ่นเบิ้งรถให้ได้เห็นบ่นี่อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้เป็นรุ่นโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้จะมีเครื่องเครื่องดีเซลเครื่องเบนซินมีทั้ง พิเศษอย่างหนึ่งคือ CR-V สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนคนผู้ที่ใช้ CR-V นะครับจะบอกว่ารถเป็นรถรถ เอส ยู วี ที่ มันมีแค่ห้าที่นั่งนะครับห้าที่นั่งนั่นก็คือหมายว่าเหมือนรถเก๋งทั่วไปนะครับเป็นรถต้องบอกว่าเป็นเหมือนรถซีดานรถเก๋งที่ใช้งานทั่วไปแต่ตัวนี้นะครับผมเป็นรถ CR-V ที่ได้รับการปรับปรุงแล้วเหมือน Honda ตอบโจทย์ผู้ใช้งานเอาเมียงละนอนเราบัดนี้ <laughs> ตอบโจทย์ผู้ใช้งานนะครับว่า รถ เอส ยู วี รถครอบครัวต้องเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับโฉมนี้โมเดลนี้ ปรับเปลี่ยนเป็นเจ็ดที่นั่งเรียบร้อยนะครับออยพามาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ทำแม่แล้วคือมวลแท้เนาะบัดนี้
โอ้ยเกิดยังวะ
นะครับพิเศษนะครับรุ่นนี้มีแอร์แอร์สามจุดคำว่าสามจุดไม่ใช่ว่าสามโมเมนต์สามสองนะครับสามจุดก็คือเห็นไหมครับเพดานด้านบนนะครับ ยิงไปที่ด้านหลังนะครับนั่นคือมีเจ็ดที่นั่งด้านหลังนั่งได้สบายเลยนะครับแต่ก่อน CR-V รุ่นนี้อ่าเขาเรียกว่า CR-V ทุกรุ่นนะครับที่ผ่านมาด้านหลังจะเป็นที่ไว้ของธรรมดานะครับแต่รุ่นนี้นะครับ CR-V ได้ปรับเปลี่ยนเป็นเจ็ดที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่บอกว่า CR-V อยากได้อ่าเป็นโมเดลเจ็ดที่นั่งมาแล้วนะครับ นะครับคันนี้นะครับเห็นไหมครับด้านบนจะเป็นช่องแอร์นะครับแล้วก็ตรงนู้นครับบอยก็จะมีแอร์ด้านล่างให้ด้วยนะครับเหมือนกับ Accord เหมือนกับรถเก๋งซีดานทั่วไปที่มีความพิเศษในส่วนของอระบบแอร์ด้านหลังนะครับตัวนี้มีสามจุดเลยไม่ต้องห่วงครับเรื่องความเย็นทีนี้ <laughs> เรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมแอร์หนาวเลยนะครับหนาวแล้วเนาะแอร์นี่คือวางแก
โอ้ยเอาผ้าห่มให้แม่ได้อล่ะ
เออโอ้ยนางอยู่ ไปได้ละแม่
โอ้ยแอร์เย็นช่วยช่วยหาผ้าห่มมาเด้อ
นี่อยู่ โอ้ยไม่แต่เย็นแน่แล้วเนาะวันเนี้ยเอามาเบิ่งด้านหลังวันที่นี่นะครับความพิเศษด้านหลังนะฮะ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับ Honda CR-V โมเดลนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้ราคานะนี่เดี๋ยวถามราคาพี่นายอีกทีหนึ่งนะจักราคาเท่าไหร่ก็วันหุ่นบอกให้ฟังซะก่อนนะครับแต่สวยครับคันนี้อันไม่ใช่ไม่ใช่
จ้า
อันเปิดเปิดเปิดไฟเบิ้งหรอเป็นอะไรนั่น
ใส่หลังมองเปิดไฟนะพี่น้อง
อยู่ทั้งหัวเจ้านั่นแหละ
นี่บ่
เออเบิ้งนั่น
โอ้
ติดอยู่บ่
ติดแล้วเนาะ
โอ้เห็นว่ามันจะเป็นไฟสองแผนที่นะครับยิงลงมาสองข้างเห็นไหมครับสองจุดนะครับแล้วส่วนนี้นะครับแอร์ก็จะเป็นนี่ครับเป็นช่องแบบนี้นะครับ ปรับได้นะครับ ปรับได้สามระดับนะครับแอร์จะมีกดปุ่มเดียวอยู่ด้านหน้านะครับผม อ่านะครับสังเกตว่าด้านหลังนะครับเขาก็ใช้พื้นที่ของ CR-V จริงๆด้านหลังเขาออกแบบมารุ่นก่อนนะฮะออกแบบมาเพื่อที่จะเก็บของนะครับสังเกตว่ามันจะไม่ไม่ลึกมากแต่ เขาทำให้เบาะนะครับเบาะต่ำลงไปนะฮะเบาะต่ำลงไปนั่นหมายถึงว่าในส่วนของศีรษะผู้เขาว่า head headline ตรงนี้นะครับศีรษะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสูงเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะมันจะขึ้นมาแล้วก็มีบล็อกตรงนี้มีบล็อกตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับทำให้นั่งสบายหลายคนกังวลว่าอ้าวแล้วโมเดลคือมันเป็นโมเดลเดิม ช่องอในส่วนของการนั่งตรงนี้มันเท่าเดิมแล้วมันจะนั่งสบายไหมนะครับนี่ครับ CR-V ทำมาให้เรียบร้อย Honda เขาออกแบบมาได้ถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เนี่ยตัวนี้สามารถปรับเบาะได้นะนี่ครับโอเคครับตัวนี้ปรับได้นะครับตัวนี้ก็เราสามารถพับเรียบได้ใส่ของได้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ น่า ปิดเปิดด้วยไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่านะครับ CR-V ก็สมัยก่อนนะครับคนที่กังวลในเรื่องของอ่าเครื่องยนต์ของ CR-V เปลืองน้ำมันนิดหนึ่งแต่ตัวนี้ใช้น้ำมันทดแทนได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ใช้ได้หมดเลยนะครับเป็นไงครับไม่ใหญ่งามอยู่บ่
โอ้ยงามแล้วพี่น้องเอ่ยกันยัง <laughs> มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ่ย
เอาไม่ใหญ่สีผ้าเบิ้งเนี่ยนี่ข้างหน้าเป็นไง
นี่ตั้งแต่ขั้นงามๆกันยังว่าเออเบิ่งทางหน้าเบิ่งท้าเดี่ยมเมาเมาเออเบิ่งเอาแน่พี่น้องเอ่ยเออมาเบิ่งอ้าวมาเบิ่งเอาอยู่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เออพี่น้องเอ้ยมีแต่คนทักว่ามางามแท้มางามแท้ว่าซั่น
เออ ไผงามไม่ใหญ่งาม
ไม่ใหญ่นี่แล้วงามกันยังว่ารถกับบ่ปานไหนเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ไม่ใหญ่นี่งามกว่าหมู่
ว่าแล้ว
เอ อโอ้ยโทรศัพท์แม่คือบ่ปีนเผาละล่ะ
เอา
เอาเบิ่งให้แม่ได้
มันจะได้ซื้อไม่เลยว่าไม่ใช่นั่นโอ้ย
เออ โอ้ย กันยังว่า
เอา ผู้ใดมักไม่ใช่สีกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นได้ด้วยครับเด้อ
กดใจกดแช่กดหัวควันให้แม่น้ำ
เออกดหัวควรให้เราเนี่ยเนี่ย
เอามันคือเป็นไอ้สงอกสงเงกปันเป็ดถือค้อนทันบัดพี่น้อง
ไม่ยังอ่ะ โอ้
<laughs> โทรศัพท์ไปไง
ว่าผมว่าซื้อไม่ใช่ไหมใหญ่
เออโอ้ยกันยังว่า
เออ หัวหน่อยร้ายจังสิละ
เงินของเจ้าของนี่
เออ
บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยใส่ของห้างเออ้
เออแต่ว่าเงินเขาโอ ย
ของใหม่ๆของดีๆเนี่ยซื้อให้เขาเบิดเออ
ซื้อให้ผัวโอ้ยจะมันคือกันข้างนอก
เออ เออ
เอา
เอาเจ้าก็คือกันบอกพี่น้องเอ้ย
มาเออคือกัน คือกันอยู่
เออ
นี่ก็ใส่ห่างๆกันละ
อันวัดดีเด้อน้ำตาลใช่เออวัดดีพี่น้องโอ้ยวัดดีพี่น้องสุขูสุขคนที่กำลังรับชม
เออโอ้นงดำตาไส้บ่ ทักทายเพื่อนเนี่ยทักทายเพื่อนเนี่ย
กดแช่กดสวนสาธารณะให้แม่พร้อมเด้อ
สาธารณะสาธารณะ
เออ กดสาธารณะเนาะเออสวนสาธารณะอยู่บุญละ
เออ สวน เออ
เออ
เอาไปเบิ้งขั้นต่อไปแม่มาที่นี่เดี๋ยวขั้นนี้เดี๋ยวมาบอกราคาให้ฟังนะครับเด้อ
เออ อาจจะบาทก็ละ
ขั้นนี้เดี๋ยวผมสิถามราคาเพื่อนให้ผมว่าท่านคุณมาจอดมาหันนี่แต่รถไม่ล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันนะครับตัวนี้
โอ้โห เออ เออถ้าเบิ่งเอา
รถไม่ล้านห้านะครับเอาง่ายว่าตัวนี้แพงสุดท็อปสุดแล้วนะครับ
เออ
สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ wheel ด้วยนะครับตัวเดียวนี้ถือว่าแพงสุดของตัวเครื่องเบนซินนะครับแล้วก็มีเครื่อง หนึ่งจุดหก ดีเซลนะครับตัวนั้นจะล้านหกนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งว่า พี่นายขายเท่าไหร่บอกก่อนนะครับคันนี้ แปดหมื่น กิโลนะฮะ